ขออนุญาตพูดคุยเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ ต่อไปมาในส่วนของอุ๊ยสวัสดีค่ะ และนี่คือ โฟร์ อีฟสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยืนหน่อยลูกยืนยืนซะหน่อยมา
อามายืนค่ะ
ยืนยืนด้วยกันหมดเลยลูกมาเอ
สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อถูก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 สวัสดีครับ ปีนี้เรามี Hot to Hot
Yeah
แล้วก็ได้เข้าชิงเนาะแต่ทีนี้อยากรู้มากกว่าว่า
ใช่ค่ะ
ปีนี้จะได้เจออะไรจาก โฟร์ อีฟ บ้างหลังจากนี้
โห ก็ปีนี้นะ
เอาจริงปะคะโดนหมัดฮุกเมื่อกี้หนูไปต่อไม่เป็นแล้วตอนนี้
ไม่เนียน อ่ะสักหน่อยสักหน่อยให้พี่แฮนสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
ค่ะก็เอ่อ actually ปีนี้นะคะเราเรามี plan ไว้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนติดตาม โฟร์ อีฟ กันเยอะ ๆ นะคะ ไม่เหงาแน่นอนค่ะ โฟร์ อีฟ มาเรื่อย ๆ แน่นอนค่ะ
เออแล้ววันนี้เข้ามาเป็นลุคแบบขาวล้วนเออแต่ว่าแอบเผ็ดนิดนึง เพราะว่า hot to hot เนาะเนาะจริง โอเค ประมาณนี้มีใครอยากพูดคุยอะไรอีกไหมคะ
พัน
พันอ๋อโอเค พันอยากพูดคุยอะไรกับพี่ครับ
ค่ะ ก็เมื่อกี้เห็นพี่เจฟขึ้นจอ พี่เจฟหล่อมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลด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 เออ
แซวแซว
เนี่ยแหละบรรยากาศของวงการเพลงไทยเราก็ชื่นชมกันแบบนี้แล้วเนาะโอเคอ่ะปรบมือให้เจ็ดสาว โฟร์ อีฟ ครับอุ๊ย
ต่อกันเลยครับ เราจะสลับไปประกาศรางวัลยอดนิยมหรือว่า Popular Vote กันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม
รางวัลต่อไปนี้นะครับ เราจะมากันที่รางวัล Popular Female Group นั่นเอง หรือรางวัลศิลปินกลุ่มหญิงยอดนิยมแห่งปีนะครับ Finalist จะมีศิลปินหญิงกลุ่มไหนกันบ้าง เชิญชมครับ
Popular Female Group of the Year Hot to Hot four Eve
เข้ามาแต่ระวังนะจะไม่ได้กลับอ่าสุดแฟนตาซีที่ไม่แค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้แค่
Blah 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 Empress
จะเปิดได้กี่ครั้งก็ไม่เอาละ น่าน่าน่า
เจ เอ็ม เอ็น เค Jasminica Feat Pixie.
Are you a good boy?
ห้ากลุ่มศิลปินหญิงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันว่ากลุ่มไหนจะได้รับรางวัล
ครับ
Popular Vote ในสาขานี้ไปนั่นเองนะครับ
ครับ
และผู้ที่ได้รับรางวัล Most Popular Female Group of the Year ได้แก่ Hot to Hot four EVE
เธอที่รู้อันตราย ฉันอันตราย but you gotta get it out yeah ฉันอยากลองดีก็ฉันเข้ามาแต่ ระวังนะจะไม่ได้กลับอ่ะสุดแฟนตาซีที่มีแค่เราเธอได้เข้ามาเธอจะรู้แค่ sign Hot too hot hot shaking my hips too hot 'cause I'm hot too hot hot ทุกวินาที too hot Ooh. I'm not the type to play ข้ามไปมาเป็นกันเอง
พัดอยู่ไหนจ้าไม่เอาพัดมาด้วยหรอ
If you want it so take risk You should know I got option yeah หากเธอลังเล don't care only I trust I don't chase her Maybe you are you are ที่ใจตามหา
ขอแสดงความยินดี กับโฟร์
Baby I'm shy 'Cause I'm the hardest one คงไม่ทาง
อีฟ ครับ
และฉันรู้ you look at me showing how you like me แต่ว่าฉันไม่ easy yeah When I dance ให้เธอมองดิรู้เธอจะแบบนี้ But I keep it cool
เชิญ กล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ทำให้เธอทนอยู่ในวังวนทำให้เธอไม่ยอมทนอยากจะลองมา taste me.
<coughs> สวัสดีค่ะ พวกเรา ค่ะ <laughs> หนูไม่ค่อยได้เป็นคนพูดเท่าไหร่ ตื่นเต้นนะคะเอ่ออันดับแรกขอบคุณพี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคน ขอบคุณทีม choreograph สำหรับท่าเต้นพัดสะบัดก้นแฟดหรืออะไรก็แล้วแต่ขอบคุณเนื้อเพลงเลิศๆจากแกวชนีนะคะ ขอบคุณทีมเบื้องหลังทุกคนมากๆ ที่ทำเพลงดีๆออกมาแล้วก็ให้พวกเราเป็นคนขับร้องนะคะ ก็เอาจริงๆรางวัลนี้มีความหมายกับพวกเรามากๆ แล้วก็หนูตื่นเต้น ขอบคุณแฟนคลับ ขอบคุณ For Eye ทุกคน ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนนะคะ ทุกคนทำให้การทำเพลงของพวกเรามันมีความหมาย แต่ละเพลงที่เราพยายามจะปล่อยออกไปมันมีความหมายพอทุกคนฟังนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนมากๆ แล้วก็สุดท้ายไม่ค่อยได้ขอบคุณทุกคนในวงนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ฝ่าฟันกันมาจนถึงวันนี้เนาะสี่ปีแล้วที่อยู่ด้วยกันมาก็ขอบคุณแล้วก็พวกเราก็จะทำผลงานเพลงดีๆออกมาอีกนะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังในตัวพวกเรานะคะ แล้วก็ support พวกเราไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณนะคะ
ขอแสดงความยินดีกับ
ไปไปไหนอะ
อ๋อไปแล้วเหรอครับโอเคครับปรบมือให้ โฟร์ อีฟ ครั บ
Do it, do it. You should do it, do it now.
Yeah!
Come and come in now. Do it, do it now. Come and come in now. Do it, do it. You should do it, do it now.